พี่น้อง เอฟ ซี ของภาพฝันครับ เมื่อนี้แอดสินำพี่น้องไปฟังคำทำนายของปู่เยี่ยมนะครับ จากการฝันของคุณนีโน่นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ลักษณะที่ว่าได้หวยหรือว่าเป็นฝันดีหรือจั่งใดนั้น เดี๋ยวปู่เยี่ยมเพิ่นสิทำนายฝันให้ตีเป็นตัวเลขให้พี่น้องได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับกับกับการแก้ความฝันของคุณนีโน่นะครับ พอได้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับเด้อเดี๋ยวสิหาสิได้หาคลิป หรือว่าสิได้หาตัวเลขมาให้กับแฟนๆของภาพฝันนะครับ
แม่นอยู่ดอกว่ากูว่าต้องเลขต้องออกบ่สามเก้ากับเก้าสามนี่แหละซั่นดอกว่า
<coughs> เออ
ก็นั่นล่ะปูก็เลยได้เห็นเมียนั่นถือจากบาทบุเมียนั่นน่ะแต่ว่าผมนั่นถือสองสามร้อยแต่ว่ามันจ่ายเครื่องเดียวที่ละปูเอ้ย
อืม
<laughs> มันจ่ายเครื่องเดียว
เอาเอาเอาทวนใหม่ด้วยงวดนี้ฝันว่าอย่างไรก็ ปู
ผมฝันนะมันฝันหลายหลายคืนปูแต่ว่าฝันที่ว่าฝันว่าได้พระนี่สองคืนครับ
อืม ได้พระสองคืน
ครับผมคืนแรกนั่นคืนแรกที่ฝันเนาะผมฝันว่าผมเนี่ยไปยิงตำรวจตาย
เออ
ครับฝันว่าไปยิงตำรวจตายเอามันเอาปืนมาคู่ผมตอนแรกครับเอาปืนมาคู่วันนี้ผมก็เลย
เอาตัวนี้ ตัวนี้ความแปลแปลว่าศูนย์เจ็ดมาแล้วนี่เจ้าฝันยิงตำรวจตายนี่ตำรวจคือเจ็ด
จังว่าผมก็ว่ามีศูนย์นะครับมันมันตายนะบัดนี้มันมีเลือดป้อมมาปู
เจ้าคือศูนย์ มีเลือดพร้อมศูนย์เจ็ดเอาเดี๋ยวหาตัวใส่ให้เอาเล่าไปเรื่อยๆ
ครับ มันนี่ มันมันจับพ่อมดิครับมันมัน
จับพร้อม
มันมันมาจับผมไปติดคุกปุ่นนะ
ติดคุกอีก
ครับ
แม่นครับผมว่าไหน
ผมก็เบิ่งในทำนายฝันเขาก็ว่าฝันดีได้สุขว่าท่านเขาว่างเนาะ <laughs> ผม
เออเออ
เอาตามความฝันนะบู
เบิ้งอยู่ครับผมบอกพศเกิดพ่อบอก
เอาวันนี้ฝันฝันเห็นปูในบ้านเวียงในบ้าน
โอเคผมอยู่ครับเด้อ สองพันห้าร้อยสิบหก
บาทนี้มือก้อนก้อนที่ฝันเห็นปูอีกคืนหนึ่งปู
ชวดฉลูขานทองมรมฉลูชวดฉลูปี
อืม
ผมไปเห็นพ่อถุงถุงพลาสติกถุงไงเติบ
ฉลู ปีฉลูปีนี้
อืม
ผมไปเห็นเงินอยู่นั่นน่ะมีแต่เหรียญเนาะครับเหรียญอยู่จากบ้านประมาณสิบกว่าบาทเลยแล้วครับ
ปีฉลูปีนี้ชะตาขาดที่สี่เสียนเด้อ
อืม
ผมก็เลยว่าเอ้ามันไปไม่อีกเอาเงินมาทิ้งซะดอก
เอาซื้อน้ำสุเอาซื้อน้ำสกุลมาสิเอาสวดสะเดาะข้อให้
ผมก็เลยไปจับเบิ้งในถุงนะเปิดขึ้นมีแต่พระปู
อืม
พระพระเหรียญแน่พระสมเด็จแน่พระอย่างเนี้ยโอ้ผมก็กอบเอากอบเอาเนาะพระนะครับ
คือว่าช้าๆดิ
อืม
บัดนี้ก็เลยมีคนมาถามเซาผม
โอเคชลดาชนชนแสนสุข
ตามซื้อผมขายว่าองค์นี้สองพันองค์นี้สามพันโอ้บ่ทันได้ขายดอกท่าน
ดงแสนสุขชลดาดงแสนสุข
ผมมีเก็บไว้ท่าน
อืม
ครับบัดนี้มือต่อมาก็มาฝันว่าเห็นว่าได้ไปเก็บพระน้ำ
อ่าส่งค่าคู่มาสี่บาท
อืม
ขี้ดินคือจังเขาไปเอาเห็ดเมียปู
อืม
ชลดาส่งมาบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
ครับก็เลยย่างไปเลยไปพ่อปู
ชลดา
นั่นละที่ผมมาละปูว่าเอาต่อมาเห็ดอย่างปูอยู่นี่ท่านดอก
ดงแสนสุข เดี๋ยวซื้อขึ้น
โอ้ปูเห็ดกล้องส่องพระเสียปะนะ
สวด สะเดาะข้อยแสนสุข
อืม
เอาผมก็เลยหาซอยแล้วผมกิมพระได้หลายแล้วที่ครับ
คือบูชาธูปเทียนถวาย จุดถวายใน
อืม
เอาพระได้หลายองค์แล้ววันนี้เราก็เลยว่าเดี๋ยวปูขึ้นไปเบื้องมอง
การสวด สะเดาะข้อเจ้าของกับสุดแท้แต่กำลังสตา
กลับขึ้นไปเบื้องของเก่าก่อนมาสั่น
บ่ได้บังคับครับ
อืม
ปัญหาปูเฮ็ดเฮียไว้หมองพูดในยางผ่านมาปุ่นเอาสั่น
บ่มีข้อ เออค่าคู่หนึ่งบังคับอยู่สี่บาท
อืม
นี่แหละปูผมก็เลยเอ๊ะมัน
<laughs> เท่านั้นแหละ <laughs> บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
เลขนี่แล้วแม่นเราสิบอกผมกลับเลขหรือแม่นสิบอกกันให้ผมซื้อตัวเก่าซะนี่
เลขบัญชีหกสอง
อืม
แต่ว่าผมก็เอาเก้าแปดกับแปดเก้า
แปดสอง
มาเสี่ยงลองเบิ่งนะครับเอาแปดเก้ามาเสี่ยงลองเบิ่งนั่นแหละ
อืม อืมอืม
หกหก
คือมันสิแม่นเก้าแปดหรืออีแม่นตัวเลขตัวเก่าผมก็คิดอยู่นี่แหละครับเนี่ยคิด
หกเจ็ด สี่หนึ่ง
อืม
ก็เลยจ้าง
ผมซื้อ นายพิบูลศรีกุลนาวาข้างลงท่านนาวาไม่นามสกุลผม
ซื้อเน้นตัวไหนก็ยังบ่ทันบ่ทันได้มีตัวเน้นนะตอนนี้ก็คือตาเลขกันปูลงคลิปของอาจารย์อีแล้ว
แล้วมา
เอาเอา
ก็เลขของวัดกุดแห่เพิ่นนี่แหละครับ
เกี่ยวหน้าว่าไม่หลด
ความฝันเจ้าคันว่าเลขตัวเก่านี่
เลขเลขบัญชีมันถืออยู่ขึ้นซื้อผมลงท้ายในหน้าว่าถือผมเขียน
ข่อยสิให้เก้าสองงวดเด้อ
หกศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สาม
คือคือหกศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สามแต่ว่าคันสลับเลขกันเนี่ย
เลขบัญชีมันขึ้นที่นายพิบูลศรีกุลนาวา ซื้อผม
อาจจะเป็นหกสามศูนย์หรือเจ็ดสามศูนย์ก็ได้
ที่เอา มันเด้งขึ้นออกเลย
จังว่าเพิ่นเรา
สี่บาท
เออ
บอกให้กลับนี่ไหมครับกลับ
พี่พี่พี่
ฮะ
อีกกลับกลับไปเบิ่งของเก่าแม่นอีแม่น
พี่บุญ คือถือจะ
เออนั่นละ
จังว่าคือปูว่าเนี่ยครับ
คำว่ากลับไปเบิ่งของเก่านี่แสดงว่าเลขเก่านี่มันสิ
อ๋อก็แล้ว
ขึ้นมาออกมางวดนี้
ก็แล้วแต่ผม
แต่ว่าเฮาเก่าไปจากสองงวด
จังว่าปูเนาะ
อืมคือหกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
เพราะว่ามันมัน มันก็
มันสิสลับกัน
มันก็ออกใกล้ๆเคียงกับมัน
อืม
งวดก่อนเนาะครับเนาะงวดก่อนก็เจ็ดศูนย์
เออ
มันบอกปากเป้าบ่ได้
สามเนาะ
เออ
มันก็บอกได้ไอ้ดีได้คนนี้ที่บอกได้
โอ้สามเจ็ดศูนย์เนาะโอ้สามศูนย์เจ็ด
เออ
ครับ ผมก็คิดว่าเลขนี้มีศูนย์อยู่หรอกปูผมผมมักคิดมักศูนย์อยู่
มันเป็นคู่ของเขา นะ
เอาคุณนีโน่เจ้าฝันดีมากเลย
เจ้าเห็นกันเบิด แต่ว่าเขาไอ้ดีได้ผมบอกผม
แล้วก็ แล้วก็ถือว่า
พูดจากผมพิมพ์บอกแกผมบอกบอกไม่ได้ผิด
ลักษณะเจ้าฝันนี่เจ้า
ผิดเลยผิดคู่ผม
เจ้าฝันต่อเนื่องเนี่ย
ว่าเขาเลย
ครับครับ
มันแม่นแล้วเลขเนี่ย
จังจังในพระติดติดต่อกันละสองคืนนะครับ
ฮะ อืม
กดนี้เนี่ยกด
โอ้ปู่สิมาให้โชคให้ลาภเจ้าแล้วนั่น
สามศูนย์เนี่ย
เพราะว่าสามศูนย์
ศูนย์หกสี่หกสี่เก้าแปดสองหนึ่ง
นั่นเนอะ
จังจังมาเนี่ยครับปู่
แปดครับ
สามศูนย์ศูนย์สาม
ผมผมเคยฝันเห็นเราจ้าเสียสิบกว่าปีแล้วปู่ครับเราตายเนี่ยได้สิบปี
เออ เออ
ได้สิบปีพอดีครับ
เออ
ตอนเราตายแล้วอายุแปดสิบเอ็ดตอนเราตายครับ
แปดสิบเอ็ด
ครับแปดสิบเอ็ดปี
อืม
จังว่าผู้ฝันเห็นเราจะเที่ยวนี่เราผมก็นึกว่า
เอาเอา
ว่า
ศูนย์หก
เอา
จังไหนเนาะสนอก
สี่หกสี่เก้าแปดสอง
เอาความเว้าเราหั่นล่ะความเว้าอย่างว่าติ เป็นหาของเก่าล่ะเอาของเก่าคันว่าของเก่ากับเลขผ่านมาสองงวด
จังว่าปู่ เพราะว่าผมก็สวดมนต์ซุมื้อผมสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตา
เออ
ศูนย์สี่
เราซุซุ
ศูนย์หกสี่
แผ่เมตตาซุมื้อนะครับสวดซุมื้อ
หกสี่เก้า
เออ
ก็บ่แน่ครับเราอาจสิมาให้โศกก็จังได
แปดสองหนึ่งแปด
อืม
<laughs> ผมก็บ่รู้อะไร
เอาเลขคนนี้โน่ผมสิแปลวางสิ หกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
ครับไอ้ที่ได้เขามาผมจะ
ยืนยัน
จังมาปูเนาะ
บอก
อืม
ผมก็ว่าซั่นล่ะ
เออ
ผมก็คิดว่าผมผมว่าอีสี่ศูนย์สามสามศูนย์นี่แน่แล้วนะ เจ็ดสอง
<laughs>
โอ้โอ้
จังว่าปู
โอ้
เออเอาเอา
ครับ
เอาคุยกันซ้ำนี้เนาะคุณนิโน่เนาะ
โอเคครับปูครับขอบพระคุณหลายๆครับปูครับเดี๋ยวติดตามปูเรื่อยๆนะ
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับอืม